วัวถ่ายเหลวเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้เรามา พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าฝนฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับหญ้าก็งามนะครับ หญ้างามแล้วก็ หญ้าโตเร็วครับช่วงนี้ ตัดให้กินทุกวันครับเนี่ยครับขังคอกด้วยครับ ทำนาเริ่มอ่าก็เริ่มทำนาแล้วก็ช่วงนี้ก็ขังคอกเป็นหลักนะครับให้ตัดให้กินเช้าเย็นนะครับสำหรับที่คอก ด้วยความที่หญ้าอ่อนนะครับตัดหญ้าอ่อนมา วัวเขา กินแล้วบางทีย่อยไม่หมดนะครับย่อยไม่หมด กากใยก็มีน้อยนะครับ พอกากใยมีน้อยทำให้อ่า อาจจะมีการถ่ายเหลวบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับวิธีแก้ไขง่ายๆครับถ้าสมมุติว่า เราตัดหญ้าอ่อนมาแบบนี้นะครับหญ้าหญ้าสดที่อายุยังไม่เยอะนะครับ ก็ลองขยับ ระยะเวลาการตัดออกไปนะครับคือปล่อยให้เขาแก่นิดนึงนะครับแต่ถ้าใครที่บางทีไม่ทันเนาะ วัวไม่อ่าหญ้าไม่ทันวัวกินอย่างเงี้ยอาจจะตัดอ่อนนะครับอาจจะตัดอ่อนแล้วก็ อาจจะมีการเสริมฟางก็ได้ครับให้ฟางให้กินฟางบ้างนะครับช่วงนี้ ก็เป็นการแก้ปัญหานะครับก็คือ ตัดหญ้าช่วงอายุที่มันมากขึ้นนะครับเพื่อจะได้เพื่อหญ้าจะได้มีกากใยที่มันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะให้กินฟาง ร่วมด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับวิธีแก้ง่ายๆครับ ส่วน เดี๋ยวให้ดูนะครับให้ดูว่า วัวถ่ายเหลวเป็นยังไงนะครับอันนี้คือถ่ายเหลวปกติที่เขากินหญ้าอ่อนนะครับ กินหญ้าอ่อน ซึ่ง เราจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าเออวัวถ่ายเหลวแล้ว ไม่ได้ป่วยเกิดจากอะไรนะครับก็สังเกตดูจาก อุจจาระเขาก็ได้ครับดูจากขี้เขานั่นแหละนะครับว่ามีเลือดปนไหมนะครับมีเลือดปนหรือว่าขี้เขามีมูกมีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ากรณีที่อาจจะมีมูกหรือว่ามีเลือดปนอาจจะมีการติดเชื้อใน ระบบทางเดินอาหารนะครับ อันนั้นน่าห่วงนะครับอันนั้นแบบนั้นแล้วก็วัวดูว่าวัวซึมไหมนะครับกินอาหารเคี้ยวเอื้องปกติหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับกินเขากินหญ้าได้ปกติ นะครับกินหญ้าได้ปกติแล้ว ไม่มีอาการอื่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาความผิดปกติของร่างกายหรือว่าวัวไม่ได้ป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อาจจะให้ฟางนะครับให้ฟางเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะให้ฟางนะครับ ช่วงเช้าๆก็ให้กินหญ้าสดไปก่อนนะครับหรือว่าใครสะดวกตอนไหนก็ไม่เป็นไรครับก็คือพยายามสลับกันนะครับสลับให้กินฟางบ้างนะครับหรือว่าให้กินตัดหญ้าแก่มาให้กินบ้างนะครับ เพื่อเขาจะได้มีกากใยนะครับ ครับ วัวที่คอกก็ กำลัง กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับเพิ่งตัดมาเมื่อกี้นะครับ คอกก็เพิ่งจะทำเสร็จนะครับ เพิ่งจะรีวิวไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่แล้วนะครับก็ตัดให้กินอยู่ข้างๆคอกวัวนี่แหละนะครับข้อดีก็คือว่าเราอยู่ใกล้นะครับตัดแล้วก็แล้วก็หอบมาให้กินได้เลย เอามาให้กินแบบเออไม่ต้องขนไกลนะครับข้อดี นะครับคอกก็ยังไม่เสร็จ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ถือว่ากว้างขวางโล่งสบายพอสมควรนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ